ไหน จิ๋ว กลัวไหมคะ แมวไม่เคยเห็น snow แมวเห็น snow เป็นปีแรกกลัวไหมคะ อยู่ไหม สวัสดีค่ะมินค่ะ
สวัสดีครับเอกครับ
อันนี้เราจะพามาดู snow แรกของปีนี้ 2020 วันนี้คืออากาศ 30 องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งก็จะเท่ากับ -1 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศเขาบอกว่ามันจะตกแค่ตอนเช้าแค่ประมาณ 1-2 นิ้ว
1
ใช่ไหม
2 นิ้ว 3 นิ้ว
แล้วก็ จะตกแป๊บเดียว แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฝน แต่ปรากฏว่าก็เหมือนพยากรณ์อากาศทั่วไปก็คือเชื่อไม่ได้ <laughs> อันนี้คือภาพจากหน้าต่างของอพาร์ตเมนต์ตอนประมาณ 9 โมงเช้าก็ยังตกอยู่เลย
อือฮึ
ค่อนข้างหนักด้วย ก็คือต้องบอกก่อนว่า มันคล้ายๆกับหลงฤดูไหมพี่เอก
ใช่
เนื่องมาจากอะไรคะ
ก็จริงๆก็เป็นความประจวบเหมาะของอากาศคือมันมีพายุ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาช่วงก่อน snow สักไม่กี่วันมันจะมีพายุเซตาใช่ไหม
อือฮึ
มันจะมาทางขวาของ Massachusetts
อืม อืม
แล้วทีนี้ มันมีคลื่นความเย็นมาจากทางซ้าย
อืม
มาปุ๊บมันประจบกันพอดีพอดีมันก็เลยเป็น
อืม
snow ก็คือเป็นความบังเอิญ
อืม โอเคแล้วก็มีอันนี้อันเดียวแล้วก็จะไม่มีไปอีกพักหนึ่งเนาะ
อือฮึ ก็น่าจะนะเพราะว่าดูแล้วก็ November ก็ยังมีอากาศขึ้นไปถึง60-70อยู่
อืมโอเค
ก็น่าจะไป snow อีกทีก็ต้องไปลุ้นตอนประมาณคริสต์มาส
อืมฮึโอเค ปกติของคนที่อยู่ภาคเหนือของอเมริกาเวลาที่ snow ตกเยอะเนี่ยกิจวัตรประจำวันก่อนจะออกจากบ้านได้ก็คือ1ต้องโกย snow ออกจากรถ
อือฮึ
แล้วก็2ก็คือต้องโกย snow บน driveway
อือฮึ
ทีนี้มันก็แล้วแต่บ้านแต่ละบ้านว่าจะจัดการกันยังไงอย่างของเราเนี่ยเราอยู่บ้านเช่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่โกย driveway เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของ landlord landlord เขาก็จะจ้างคนมาทำ แต่ถ้าสมมุติว่าบางช่วงที่เราจะออกจากบ้านแล้วรถเขายังไม่มาโกยอย่างเงี้ย เราก็ต้องโกยเอง แล้วก็ ของวันนี้นี่คือเราไม่ต้องโกยเพราะว่ามันยังไม่หนามากรถสามารถวิ่งผ่านได้ ก็จะไม่โกย แล้วก็ถ้าเป็นพวกถนนเมนคือถนนใหญ่ถนนในซอยหลักอะไรเงี้ยอันนั้นจะเป็นหน้าที่ของทาวเขาจะมาทำ ก็ถ้าบ้านไหนมี garage ก็สบายหน่อย ก็เอารถเข้า garage
ใช่
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่มี
ส่วนมากไม่ค่อยมีใช่
นะ แล้วก็แม้แต่คนที่มี garage ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ใช้เก็บของ
<chuckles>
แล้วเขาก็ชอบจอดรถข้างนอกกันเพราะว่าเหมือนกับเขาเห็นเป็นเรื่องปกติเพราะที่นี่มันไม่ค่อยมีโจรนะ
อา มันปลอดภัยใช่ค่อนข้างจะปลอดภัย
ค่อนข้างปลอดภัย อากาศวันก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้หนาวเท่าไหร่ snow บนรถเนี่ยมันก็จะโกยง่าย คือมันยังนิ่มอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าแบบมันตกติดต่อกันหลายวัน หรือว่าอากาศเย็นจัด อย่างเงี้ยมันก็จะโกยยาก
มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งบน เกาะตรงกระจกบนหลังคาอะไรพวกเนี้ย
อันนี้คือวันนี้เราออกไปทำธุระกันหลายที่ก็เลยถือโอกาสรวบรวบภาพบนท้องถนนมาให้ดูด้วยว่า วิสัยทัศน์บนท้องถนนเป็นยังไง แล้วก็เวลาขับต้องขับยังไง ถ้าคนที่อยู่ภาคเหนือเนี่ยรถที่นิยมที่สุดก็คือรถ SUV รถที่มี
รถขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อน4ล้อหรือว่า all wheel drive หรือ four wheel drive มันก็จะง่ายเพราะว่าภูมิประเทศที่นี่มันก็จะเป็นเนินเป็นเขา
อือฮึ เป็นเขา
เป็นอะไรเยอะ
อะฮะ
อย่างพวกรถซีดานอย่างของเรารถที่มีประตูหลังประตูที่5เขาก็จะเรียกแฮชแบ็ก อย่างของเรารถแฮชแบ็กเนี่ยก็คือมันก็เหมือนซีดานนั่นแหละก็คือไม่มี four wheel drive เพราะฉะนั้นพอถึงหน้า snow จริงๆแล้วก็คือจะต้องไปเปลี่ยนยาง
ยาง เป็น Winter Tire สมมุติเป็นยางสำหรับ หน้าหนาว
ก็คือมันต่างกับยาง all season ยังไงคะ
ก็คือเหมือนกับ ดอกยางมันอาจจะสูงกว่า
อืม
เกาะถนนดีกว่าใน แต่บางทีมันเป็นน้ำแข็งนะบางทีถนน
อืม
บางครั้งมันกลายเป็นน้ำแข็งก็มีมันก็จะเหมือนกะเกาะถนน
อืม
ได้ดีกว่ายางทั่วๆไป
อืม อันนี้คือการโกยคือโกยลงข้างหลังเนี่ยมันง่ายกว่าใช่แต่ว่าบางทีเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราก็จะต้องถอยรถออก <chuckles> เออแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกคือ
เดี๋ยวเราต้องถอยออกไป อืม
snow มันนิ่มก็เลยพี่เอกก็เลยบอกว่าให้โกยลงข้างหลังได้ หรือว่าแม้แต่อันด้านข้างอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะโกยไปข้างหน้าให้หมดเพราะว่าถ้าโกยลงด้านข้างมันก็จะไปโดนรถเพื่อนบ้าน เออ ก็แล้วแต่สถานการณ์ไป แล้วก็มันจะมีบางคนโดยเฉพาะพวกที่รถสูงๆอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่รู้ว่าขี้เกียจหรือว่านะไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนที่โกยเฉพาะด้านข้างแล้วก็เหลือ
อือฮึ
snow ไว้บนหลังคาหนาๆเป็นก้อนเบ้อเริ่มเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาคุณวิ่งบนถนน
เวลาขับไปมันก็จะไปปลิวตกใส่รถ
อา เป็นอันตรายอือฮึ
คันอื่น
แล้วก็อย่างที่เห็นคือบางครั้งก็ใช้มือเลยพวกถุงมือผ้าธรรมดาใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเปียก มือก็จะแข็ง เท้าก็เหมือนกัน
อืม
เออพวกรองเท้าบูทคือถ้าเป็นรองเท้าแฟชั่นก็ใช้ไม่ได้มันก็จะต้องเป็นรองเท้าที่ใช้สำหรับลุย snow เพราะว่ามันจะกันน้ำด้วย
อือฮึ ใช่
แล้วก็ไม้ที่ใช้ปัดๆกันเนี่ย ก็คือฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเป็น squeegee ใช่ไหมเป็นเกรียง
ใช่เป็นยางอะฮะ
ยางแล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น
อืมเป็นคนเป็นบล็อก
brush อ่า
แปรง
เวลาใช้ เวลาใช้ก็ต้องเบาๆ ไม่งั้นก็จะไปขูดสีรถอีก
อะฮะ
อืม เออจริงๆแล้วเขาก็ออกแบบมาให้ขูดกระจกนะ
อ๋อใช่ขูดกระจกแล้วก็ปัดเหมือนปัดลงนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่สามารถจะขูดจนสะอาดได้หรอก
อืม อืม
เพราะถ้าขูดสะอาดก็รถเป็นรอยหมด
อืม
คือปัดออกจากกระจกปัดออกจากพวกไฟท้ายไฟเลี้ยว
อืม
ตัวเซ็นเซอร์รอบๆคันอันนั้นก็โอเคแล้ว
อืม อืม
ป้ายทะเบียนนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
แต่เดี๋ยวขับๆไปถ้าเกิดอากาศมันไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่ได้ตกมาอีกมันก็เดี๋ยวมันก็จะละลายไปเอง
อืม อืม อันนี้ในรถยนต์ของที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นระบบ รวมกันไปเลยแอร์กับ heat เนี่ยเป็นตัวเดียวกัน อืม ก็คือเวลาเราเลือกอย่างเงี้ยพอถึงหน้าหนาวเราเลือกว่าเอออ่ะ 70
เราก็ปรับอุณหภูมิใช่ปรับที่อุณหภูมิเอา
เลือก 70 องศาฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น heat ทำงานเองอัตโนมัติ
อือฮึ
แล้วก็บนถนนแต่ก่อนนี้เขาจะโรยเกลือใช่ไหมคะ
ก็ยังโรยอยู่นะถ้าเกิด
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นทรายแล้ว
อ๋อเออใช่ๆใช่
อืมเพราะว่าเกลือมัน
อืม
กร่อน ท้องเครื่อง
มันทำให้ถนนพังด้วยทำให้รถพังด้วย
อืม อืม ภาคเหนือเนี่ยถนนส่วนใหญ่เป็นแอสฟัลต์หรือว่าเป็นยางมะตอยใช่ไหมเขาก็ซ่อมกันบ่อย
ยางมะตอยอะฮะ ก็อาจจะเป็นที่สภาพอากาศด้วยถ้าเป็น ปูนหรือเป็นอะไรมันอาจจะ แตกหรือมันอาจจะอะไร
ๆอืม
freeze อะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้
อืม
ก็จะเป็นยางมะตอย
อืม อย่างที่เห็นเนี่ยคืออย่างเงี้ยอย่างที่บอกคือมัน snow แรกแล้วก็มันยังไม่มีทับถมกันตามข้างถนน มันก็จะดูเหมือนจะสวยอะนะแล้วก็ถ้ามันละลายหมดก็โอเคแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวพอถึง
<chuckles> ใช่
December ที่มันตกกันหนักๆตกกันทุกวันเนี่ยมันก็จะคือของเก่าก็ไม่ละลาย
ของเก่าก็ยังอยู่ของใหม่ก็ลงมาก็เป็นดำ
ของใหม่ก็ตกมาอีก เออแล้วก็กองกันในเมือง
ๆอา
อันนี้คือเราอยู่โซนชานเมืองก็คือมันก็จะโล่งๆหน่อย
ใช่ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซนแบบข้างในบอสตันเลยที่แบบ
อาใช่
หาที่จอดรถยากๆแออัดกันอย่างเงี้ยตามข้างถนนนี่ก็จะมี
อือฮึ
snow กอง <laughs> พูนๆ
อือฮึ ใช่ก็จะหาที่จอดยากมากช่วงนั้น
เดี๋ยวเอาไว้ดูว่าถ้าช่วง December ถ้ามันตกหนักกว่านี้
อืม มีอะไร
แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ออกไป แถวแถวในเมือง
อะฮะ
เข้าไปถ้ามีโอกาสได้เข้าไปแถวแถวในเมืองก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูว่าเวลาที่มันตกหนักๆเนี่ยมันก็ไม่สนุกหรอก
ไม่สนุก <chuckles> ไม่เหมือนใช่
<laughs> อืม
ไม่เหมือนในหนัง <chuckles>
อืม <laughs> โอเค ถ้างั้นวันนี้ลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ